นะครับวันนี้นะครับภารกิจ on hand ครั้งแรกนะครับของล่องแพสำหรับหมู่บ้านคะเนจือคีนะครับ นะครับคุณครูแชมป์ครับมาคุณครูแชมป์ จะขึ้นได้ไหมนะครับ ชันมากนะครับตรงนี้นะครับ ไปจนถึงโค้งเลย ชะลอแล้วครับคุณนิ่มครับ เบิ้ลเบิ้ลเยอะๆเบิ้ลเยอะๆเบิ้ล ได้ไหม คุณอาลีนะครับตอนนี้เริ่มไม่เอาอะไรแล้วนะครับ รถเรานะครับตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ แรงคนไม่มีหรือแรงรถไม่มีนะฮะตอนนี้
มาได้อยู่
ดูต่อนะครับคุณครูพรสุดานะครับ มาได้หรือเปล่าครับ ปรากฏว่าขึ้นไม่ได้นะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับรถเรามีแต่เสียงนะครับแรงมีไหนไม่รู้ ดาเบิ้ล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 
เราเล่นคำเดียวว่าเหนื่อยวะ
ตอนนี้จอดพักก่อนนะครับ เหมือนกับผ่านมาได้2 กิโลนะครับทั้งที่ผ่านไปแค่20 เมตรนะครับตอนนี้ ดาล้อหน้าล้อหน้าระวังอย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ลพอแล้ว เอาขาตั้งขาตั้งขาตั้งค้ำก่อน
ได้จับได้ ตาต้องจับ
ห้ามลงนะห้ามลงนะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ห้ามถอยลงนะไม่ลงมาขาดนะ
อยู่ตรงนี้ เอาละครับตอนนี้ผู้นำเราสั่งแล้วนะครับรถไม่ต้องแล้วนะครับ ได้ไหม พี่เนี่ยมาเลย
เมื่อกี้ใส่แมสไว้ด้วยอ่ะ โอ้อย่าเป็นลม
อันนี้คือแค่โค้งแรกนะครับ อุดาถอดใจแล้วครับตอนนี้
เหนื่อยมาก
Behind scene นะครับเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ
จะตายแล้วพี่ปอง
จากการบอกเราไม่ฟังนะครับตอนนี้ <laughs> นะครับทุกคนครับจากนี้ไปนะครับก็คงจะต้อง เดินอย่างเดียวแล้วนะครับ
ถึงกระหอบเลยเนี่ย
เพื่อพานพบกับมิตรภาพข้างทางนะครับวันนี้ ผู้นำเราบอกว่าเราจะกลับตอนค่ำนะครับวันนี้
ที่จริงอันนี้มันทางวัวทางควายเดินแล้วเนี่ยไม่ใช่ทางรถ
บรรยากาศนะครับคือ
บรรยากาศที่คุณน่าซี
ผ่านจากเมื่อกี้มานะครับตอน 10:30 นะครับ ตอนนี้เราพักกันแล้วนะครับผ่านไปไม่ถึงกิโลนะครับ
กิโลไปแล้ว
11 โมงให้ได้สักกึ่งตัง ว่ะ ได้2 กิโล
นะครับ ระยะทางจากขึ้นมาประมาณ6 กิโลนะครับเราใช้เวลาครึ่งวันนะครับเนี่ย
ถ้าตั้งเรียบมันก็ถึง
ครึ่งวันยังไม่ถึงเลยตอนนี้ราคาลงให้เลย
เดี๋ยวมันสไลด์ลงไปเลย
เสพบรรยากาศนะครับตอนนี้ ไม่เลยทั้งนิดเลยนะครับเสียงสูง นะครับภาพบรรยากาศนะครับเดินได้ประมาณเซน1/3ของระยะทางนะครับตอนนี้ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ คณะของเรานะครับเริ่มเหนื่อยล้าแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังเล่นมือถืออยู่นะครับ
พักก่อน
ตรงนี้มีสัญญาณนะครับเพราะว่า ดูได้นะครับสูงมากนะครับตรงนี้ เราอยู่ กลางดอยเลยนะครับตอนนี้
พักก่อนนะคะ
พรสุดาจะไหวหรือเปล่าครับวันนี้พรสุดาบอกว่า เย็นนี้นะครับไม่ไปด้วยนะครับไม่ใช่อะไรนะครับลงดอยไม่ทันนะฮะ จะนอนบนดอยอีกสักคืนหนึ่งนะครับ
ลงไม่ไหวแล้ว
รถก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับ
สบายมากเลยท่าน
จะกลับแล้วเนี่ย
แจกไปงานเสร็จแล้วเดินกลับแล้ว
จะเสร็จแล้วเนี่ยจะกลับแล้ว ที่เขาสัญญาณส่งมา
นะครับแก๊งลูกหมู3ตัวนะครับตอนนี้
แก๊ง001 100 001
นะครับ
แก๊ง10
นี่คือแก๊งอาสานะครับมาคะเนจคีนะครับ แล้วก็จะมาครั้งเดียวครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
หน้าฝนนะคะสุดท้ายพอแล้ว
คุณนิ่มบอกว่าถ้าได้ย้ายก็จะมาอีกนะครับ พรสุดาหน้าแล้งไม่มานะครับมาหน้าฝนนะครับ เผชิญชะตากรรมร่วมกันนะครับวันนี้
เออ ลื่นอยู่นะแชมป์
ดูได้นะครับจากถนนนะครับไม่มีรอยล้อรถยนต์นะครับตอนนี้
เดี๋ยวว่าแต่รอยรถยนต์เลยล้อรถเครื่องก็ไม่มี มีแต่ร่องน้ำอ่ะ
ตอนแรกเรากะจะครึ่งวันกลับนะครับ ตอนนี้น่าจะเต็มวันนะ
ครึ่งวันยังไม่ถึง
ตอนนี้ 11 นาฬิกานะครับ น่าจะครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศนะครับทางขึ้นแล้วก็ ทางขวามือของเรานะครับเป็นหมู่บ้าน ผาแดงนะครับ ภัยเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ
ฝนเริ่มมาทุกคนต้องเริ่มรื้ออุปกรณ์ตัวเอง
รถก็มาไม่ได้นะครับตอนนี้ฝนตกอีกต่างหากนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับไปใส่เสื้อกันฝนนะครับ
นี่ไม่ถอดเสื้อกันเลยเหรอ ลาลาลา อบไว้อบไว้ แชมป์ดาบปับเกเตน
หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ เรือเล็กควรออกจากฝั่งนะครับฝนตกไม่เป็นไรครับ <laughs> ทางลื่นมากนะครับตอนนี้ เริ่มไม่ไหวแล้วครับหลังจากฝนตกลงมา สังเกตได้จากบรรยากาศนะครับเป็นใจมากเลยนะครับวันนี้ ทั้งแดดออกและฝนตกนะครับในวันเดียวกัน ตอนนี้คณะเรากำลังจะถึงครึ่งทางนะครับตอนนี้
เอาแสดงว่าไปได้
ไปได้แต่ มันเป็นเขาว่าหินมันหินเป็นหินลอยอะครับ
เอา มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ มาเจอกับสามแยกตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะไปด้านไหนก็ สูงทุกด้านนะครับ อ้าวสบายดีไหม <laughs>
จริงๆมาอีกก็โอเคแล้วเนาะ เรียบๆลง
นะครับตอนนี้ มาถึงครึ่งทางนะครับในเวลา
ชมขี้วัวขี้ควายไป
เที่ยงวันนะครับ
เริ่มแล้ว
คะเนจะถึงวันนี้นะครับคะเน
อร่อยดีอร่อยดีมีประโยชน์
บรรยากาศนะครับทาง โอ้โห
น้องนี่พลุงพลังมากเลย
โอ้โหคูดานะครับ หลายอย่างมากเลยนะครับตอนนี้
ใช่
บอกจะทิ้งกระเป๋าหลายรอบแล้วนะครับ ไม่เอาอะไรแล้วนะครับวันนี้
ทำต้นไม้ เออนี่รอพี่นิ่มเดี๋ยวเราลงไปเนี่ยเราเอาไม้แตะเขาเนี่ยไปด้วย ขี่ลงหน่อย
เราใส่เองเหรอไม้ถูกไหม สี่คนอ่ะ
ไปเจ็ตสกีลงไป
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่าน ไป ผ่านมา
อะไรเหรอพี่
ใช่ไหม
ไหนคะ
มาโชคมาโชค
ไม่ชอบคือ
ไม่ใช่
อย่าบอกว่าจะกิน
ถึงแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันอย่างนี้ มันเหมือนอะ
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
แชมป์ถึงเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้ว
ตอนนี้พี่ก็ยังไม่ถึง
1 ชั่วโมงแชมป์
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
ไม่มีคนสวนทางมาเลยนะครับ
เรามานี่เราไม่เจอใครเลยเนาะ
ไม่เจอใครเลยนะครับตั้งแต่เช้า
เรา เดินกันอยู่บนถนนเดียวดาย
ทางลงนะครับ ก่อนจะถึงหมู่บ้านนะครับ โอ้ลื่นมากนะครับ ไม่มีรอย ล้อรถยนต์นะครับ มีแต่มอเตอร์ไซค์กับ รอยทางเท้าของสัตว์แล้วก็คนนะครับ นี่มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะครับ เราเดินทางออกจาก บริเวณหมู่บ้านผาแดงนะครับ ประมาณ 10:30 นะครับ มาถึงก็ประมาณเที่ยง 40โดยประมาณนะครับ ก็ ใช้เวลาเดินเท้านะครับ 2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ มาถึงที่หมายด้วยความ ปลอดภัยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ เราเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็ต้องใส่โซ่นะครับ <laughs> โอเค ไม่ใส่โซ่นี่ไปไม่ได้นะครับ ขนาดในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ ฝนเริ่มทยอยตกนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยว
ดีแล้วที่ไม่เอามานะครับ
<laughs> ดูสภาพนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับนะครูก็ ทิ้งรถไว้นะครับ สละยานนะครับ โอ้โห ตอนนี้ เดินตามกันนะครับ ตอนนี้
นี่หน้าหมู่บ้าน
เหมือนกับกิ้งกือเลยครับตอนนี้
ได้ครับพี่
ทางที่ดีนะครับ เอาเท้าลงล่องไปเลยนะครับ
เอาครับคุณดาวจะสไลด์โชว์แล้วครับผม
ก็ ขนาดทางเข้าหมู่บ้านนะ <laughs> ค่อยๆไปนะครับ
ไปตามร่องตามรอย
ก็เดี๋ยวเราจะไปบ้าน ผู้นำชุมชนกันนะครับ
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่าน ไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสน อยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่าน ไป รอบกายฉัน มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสง รองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้ ผ่าน